สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำสินค้าป้ายกระดานชนิดตั้งนะครับ รุ่นพวกนี้ก็คือจะมีฐานตั้งให้เสร็จเลยนะครับ อันนี้วัสดุก็คือทำมาจากพลาสติก เกรดดีนะฮะอันนี้ก็เป็นพลาสติกเงินอันนี้ก็เป็นพลาสติก ส่วนนี้จะทำมาจากไม้แบบผิวลื่นนะครับ พร้อมฐานตั้งไม้นี้เวลาใช้งานก็เสียบแล้วก็ตั้งใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นขนาดเล็ก ขนาดพื้นที่การใช้งานการเขียนก็อยู่ที่ประมาณ 9 เซนนะครับ ส่วนความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 7 เซนนะฮะ อันนี้ตั้งได้ด้านเดียวนะครับ ส่วนนี้ก็คือตั้งเขียนได้ทั้งสองด้านด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะขนาดใหญ่นิดนึง ความกว้างของเขาก็คือจะอยู่ที่ 15 เซนนะครับ ส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะครับ เวลาเราใช้ชอล์กเขียนเนี่ยใช้ชอล์กอะไรก็ได้นะฮะใช้ชอล์กเคมีก็ได้ ชอล์กฝุ่นก็ได้นะครับ ความต่างของรุ่นพวกนี้สี่แบบเนี่ยก็คือเนื่องจากผิวของเขาเป็นผิวมันใช่ไหมเวลาที่เราทำความสะอาดเนี่ยเราสามารถใช้ผ้าชุบน้ำธรรมดาเช็ดออกได้เลยนะของเขาก็จะเกลี้ยงแบบอย่างนี้เลยนะครับ